อุทาหรณ์เตือนใจ คนชอบกินกุ้งทั้งเปลือก ถึงกับต้องหามส่งโรงพยาบาล เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้โพสต์เล่าเคสที่น่าสนใจ เพื่อช่วยเตือนภัยคนที่ชอบกินกุ้งทั้งเปลือก โดยเป็นเคสของหญิงอายุ 60 ปี ในขณะที่รับประทานอาหารกับครอบครัว โดยเป็นเมนูแกงส้มกุ้งดอกแค ที่สำคัญคือกุ้งขนาดกลางๆ ไม่ได้แกะเปลือกออก มีหัวกุ้งติดอยู่ด้วย ระหว่างการรับประทานอาหารได้ถอดหัวกุ้งออก แต่ลำตัวยังติดเปลือกติดหาง ตัวแรกตัวที่2ผ่านไปสบาย ตัวถัดไปคงเคี้ยวไม่ดี พอกลืนลงไปเหมือนมีอะไรติดคอ ตรงตำแหน่งลูกกระเดือก พยายามปั้นข้าวเป็นก้อน กลืนลงไป ยิ่งกลืนยิ่งปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ดื่มน้ำตามก็ปวด กลืนน้ำลายก็ปวด อยู่เฉยๆก็ปวด จึงไปนั่งพักเผื่อว่าจะดีขึ้น แต่อาการกลับรุนแรงมากขึ้น จนไม่กล้ากลืนน้ำลาย ต้องบ้วนน้ำลายทิ้งแทน ญาติจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลสีชนนั่นเอง เมื่อแพทย์ดูจากเอ็กซเรย์เบื้องต้น พบว่ามีเงาทึบแสงสีขาวๆ ตามภาพรังสีในวงกลม ขนาดประมาณ 2.5 เซนติเมตร ขวางอยู่ที่หลอดอาหารส่วนบน จึงรีบส่งเข้าห้องผ่าตัดทันที เนื่องจากมีผู้ป่วยรับประทานอาหารมาเพียง 2 ชั่วโมง เมื่อส่องกล้องเข้าไป พบว่ามีเปลือกกุ้งสีเหลืองแทงติดอยู่ที่หลอดอาหาร ในแนวขวางตรง ตำแหน่งหูรูด ระหว่างลำคอกับหลอดอาหาร จึงค่อยๆสอดใส่เครื่องมือคีบออกมาได้สำเร็จ ซึ่งมีการตรวจดูโดยละเอียดแล้วว่าไม่มีชิ้นส่วนอื่นตกค้าง ฉีดน้ำล้างให้ยาต้านเชื้อ 5 วัน ซึ่งหลังจากติดตามการรักษาก็หายเป็นปกติแล้วนั่นเอง นับได้ว่าเป็นการรักษาภาวะสิ่งแปลกปลอมในหลอดอาหารที่มีความยุ่งยากซับซ้อน ต้องระมัดระวังในทุกขั้นตอน ถือได้ว่าเป็นบทเรียนให้กับทุกท่านที่ชอบกินกุ้งตัวโตทั้งเปลือก ต้องระวังให้มากควรหลีกเลี่ยง